ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่หน้าที่ 2 File New HTML Create หน้าที่ 2 อย่าลืมนะครับ Insert Table เหมือนเดิม 1 ต่อ 1 อันนี้ 0 โอเค เลื่อนไว้กึ่งกลาง ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง ไปเอารูปมาใส่ก่อน หน้าที่ 3 จะเกี่ยวกับรูปภาพ Insert Image ไปที่เราสร้างนะครับ กดไปที่บางปลา Image ที่เราสร้างไว้ คลังภาพ ปุ่มคลังภาพ อ๋อ เดี๋ยวสร้างใหม่นะครับครูสร้างเลยนะครับ ใช้โปรแกรม Photoshop ในการสร้าง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสร้างปุ่มคลังภาพให้เลยนะครับ ขนาดเซนติเมตร 30 30 ต่อ 5 โอเค คลังภาพใส่ข้อความเลย นี่กูใช้ความรวดเร็วนะครับ คลังภาพ ปรับตัวใหญ่ขึ้นมา ประมาณนี้ เอารูปมาใส่ เดสก์ท็อปบางปลา เศรษฐกิจพอเพียง ภาพประกอบ หยิบมาใส่กัน ใส่ประมาณนะครับ ประมาณ ความสวยก็เดี๋ยวจัดกันเอาเองนะครับ ถ้ามีเวลา นี่รู้ใส่รูปไปก่อน ทางภาพ เรื่องความสวยจัดกันอีกทีหนึ่ง เพจภาพมา ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมใส่สโตรกให้ภาพนะครับ สโตรกนี่นะครับ เพิ่มความสวยนะครับ สโตรกสีอะไรก็ได้นะครับ ออกแบบกันเอาเองนะครับ สัก7นะสโตรกแต่กูใช้วิธีรัดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้สอนนะครับ เพื่อความรวดเร็วใส่สโตรกแบบไวเรียบร้อย สีอ้าวลืมได้สี background เจอตัวนี้สีประมาณนี้แล้วกัน เซฟ วิธีการเซฟนะครับ ไฟล์ เซฟธรรมดา ไปที่ Image นะครับ Image เซฟไว้ในคลังภาพ ภาษาอังกฤษคือ Gallery G A L L E R Y Save แล้วก็เซฟอีกครั้งหนึ่งไฟล์ Save as เลื่อนเป็น JPEG JPEG จำไว้ลองเซฟ2แบบเพื่อแก้ไขได้กับแก้ไขไม่ได้ แล้วกดเซฟ เรียบร้อยปิดได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ขอหยุดวิดีโอก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้นานเกินไปนะครับ สวัสดีครับ